إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفينا وذنبنا مولانا محمد.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillahil malikid dayyan.
อันกรีมินมันนาน อัลรอฮีมิรเราะห์มาน คอลิบิลอินซิวัลจาน ซากิรมันซะกะเราะ วะชากิรมันชะกะเราะ วะนาซิรมันนะศเราะ วะฆอฟิรซัมบิมันอิสตัฆฟะร วะมุชะอิบิลค็อยรฟิชะฟีชะบาน อะห์มะดุฮูฮัมดันอะห์มะดุฮูฮัมดันยะดูมุอะลัดดะวาม วะอัชกุรุฮูอะลัลค็อยรวัลอินอาม วะอะตูบุอิลัยฮิมินัซซุนูบิวัลอาซาม วัสตัฆฟิรุฮูมินกุลซัมบินอะมินตุฮูฟิลอัมริวัลนิสยาน วะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮะดะฮูลาชะรีกะละฮ์ อัลมะลิกุดดัยยาน วะอัชฮะดุอันนะซัยยิดนะวะนบียะนามุฮัมมัดันศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอับดุฮูวะรอซูลุฮ์ ซัยยิดวะลัลอัดนาน อัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลาซัยยิดนามุฮัมมัดวะอะลาอาลิซัยยิดนามุฮัมมัด กะมาศ็อลลัยตะอะลาซัยยิดนาอิบรอฮีมวะอะลาอาลิซัยยิดนาอิบรอฮีม วะบาริกอะลาซัยยิดนามุฮัมมัดวะอะลาอาลิซัยยิดนามุฮัมมัดกะมาบารักตะอะลาซัยยิดนาอิบรอฮีมวะอะลาอาลิซัยยิดนาอิบรอฮีมฟิลอาลามีนอินนะกะฮะมีดุมมะญีดอัสสลามุอะลัยกะอัยยูฮันนบียูวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัสสลามุอะลัยนาวะอะลาอิบาดิลลาฮิศศอลิฮีนอัมมาบะอ์ฟะยาอิบาดัลลอฮ์ อิตตะกุลลอฮ์ อิตตะกุลลอฮ์ อิตตะกุลลอฮ์วะอะตีอู ฟะกอดกาลอัลลอฮุตะอาลาฟิลกุรอานิลกะรีม อินนัลลซีนะอามานูวะอะมิลุศศอลิฮาติซะยัจลฮุมุรเราะห์มานุวุดดา ศอดะกัลลอฮุลอะซีม ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาต่อเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับ ขอท่านหลายจงเพิ่มความยำเกรงเกรงกลัวต่อเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากยิ่งยิ่งขึ้น ด้วยการปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮฺและรอซูลทรงสั่งใช้และออกห่างจากสิ่งที่อัลลอฮฺและรอซูลทรงสั่งห้าม พี่น้องครับการปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮฺและรอซูลสั่งใช้ เป็นสิ่งจำเป็นบนมุมินซึ่งอิบาดัตหนึ่งที่เรากำลังจะได้รับการกระทำก็คือการถือศีลอดในเดือนรอมฎอน ในค่ำคืนนี้สำนักจุฬาราชมนตรีประกาศดูดวงจันทร์ หากมีผู้พบเห็นดวงจันทร์ คืนนี้เราก็จะทำการนาวาการตั้งเจตนาเหตุการถือศีลอด แต่ถ้าหากไม่มีผู้เห็นดวงจันทร์ คืนวันเสาร์พรุ่งนี้ก็จะเป็นคืนแรกที่เราเริ่มทำการละหมาดตะเราะวีห์ และการทำการนาวายันวีคือการตั้งเจตนาเนี่ยว่าข้าพเจ้าทำการถือศีลอดในวันรุ่งขึ้นซึ่งเป็นฟัดดูในเดือนรอมฎอนปีนี้เพื่ออัลลอฮฺตะอาลา ในเดือนรอมฎอน เป็นเดือนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานเราะห์มัต ทรงมักฟิเราะห์ทรงอิตกุลมินันนา ในเป้าหมายแห่งความเป็นมนุษย์แล้ว ในเป้าหมายแห่งความเป็นบ่าวแห่งอัลลอฮ์แล้วเราคงไม่ต้องการอื่นใดนอกจากสามอย่างนี้ สิ่งที่เราต้องการคือหนึ่งต้องการความเมตตาจากอัลลอฮ์สองต้องการความอภัยโทษจากอัลลอฮ์และสามต้องการความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ให้พ้นจากไฟนรก เพราะงั้นไอ้สามสิ่งที่มนุษย์ที่บ่าวจากอัลลอฮ์ที่บ่าวแห่งอัลลอฮ์ต้องการเนี่ยมันซ่อนอยู่ในเดือนรอมฎอนในสามช่วง ที่ว่าช่วงแรกอัลรอฮ์มานช่วงแรกเป็นช่วงรอห์มัตช่วงที่สองช่วงมักฟิเราะห์ช่วงที่สามอิตกุลมินันนาร์ ชีวิตเราคงไม่ต้องการมากจากนี้นะ ในการที่สำเร็จในอาคิเราะห์เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นคุณงามความดีใดๆในเดือนรอมฎอนไม่ว่าจะเป็นเสี้ยววินาทีใดๆในเดือนรอมฎอนอย่าปล่อยให้ผ่านไปเลยไร้คุณค่า อิบาดัตหนึ่งที่ผู้คน รู้สึก มีความ เกียจคร้านในการกระทำ คือการตื่นขึ้นมารับประทานอาหารซุฮร บางคนกินตั้งแต่เที่ยงคืนก่อน แล้วก็นอนยาวเลยพลาดละหมาดซุบฮี บางคนก็ตื่นใกล้ๆกับละหมาดซุโบฮ์เลยทีเดียวอาหารซุโบฮ์ไม่รับประทาน ทั้งๆที่ท่านอาหารซุโฮนั้นในอาหารซุโฮนั้นมีสิ่งหลายๆต่างมากมายที่นบีสอนให้เรานั้นตื่นขึ้นมารับประทานอาหารซุโฮ จากท่านอิบนุอุมัรรฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุมากอละกอละกอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลัลมุสตะมุตะซะฮิรีนรอวาฮุตบรอนี จากท่านอิบนุอุมัร รอฎิยัลลอฮุอันฮุมาเล่าว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าแท้จริงอัลลอฮ์และมลาอิกะฮ์นั้นทรงประสาทพรทรงประทานความดีงามให้กับผู้รับประทานอาหารซุโฮ นักวิชาการจึงได้แบ่งออกมาว่า อาหารซุโฮนั้นเป็นสุนัต มันเป็นสิ่งที่ส่งเสริมให้กระทำถึงท่านจะไม่ทำการถือศีลอดของท่านก็ใช้ได้ ผู้ใหญ่สมัยก่อนเรียกว่าถือศีลอดแห้งหรือบวชแห้ง เราก็เลยไม่เอาแล้วไม่ต้องตื่นหรอกเพราะว่ามันไม่ได้มีผลเสียกับการถือศีลอดนอนยาวๆกันเลยเราเห็นการนอนมีค่า แต่ในอาหารซุโฮบอกว่าไงในอาหารซุโฮมันมีการประสาทพรจากอัลลอฮ์และมลาอิกะฮ์สำหรับผู้ที่ตื่นขึ้นมารับประทานอาหารซุโฮ และนักวิชาการได้แบ่งเอาไว้ว่าไงให้แบ่งช่วงกลางคืนเป็นหกส่วน แต่สมมติว่ากลางคืนมันมีสิบชั่วโมงแบ่งให้มันได้หกส่วนคือช่วงละชั่วโมงครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงครึ่งและชั่วโมงครึ่งสุดท้ายก่อนบังละหมาดซุบฮีก่อนบังละหมาดฟะญัรนั่นแหละคือช่วงเวลาของการทานอาหารซุฮร ที่อัฟฎอล ถามว่าเราจะทานตอนเที่ยงคืนเลยได้ไหมก็มีนักวิชาการบางส่วนบอกว่าเริ่มการทานอาหารซุโฮร์ตั้งแต่ครึ่งคืนมาแล้วมันเริ่มเวลาเข้ามาแล้วสามารถรับประทานได้เลย แต่เราจะบอกว่าเอาซุนนะห์นบีกินในช่วงสุดท้ายของคืนก็คือช่วงที่ห้าก่อนที่จะบังละหมาดซุบฮี ก่อนที่จะบังละหมาดซุบฮีเพราะงั้นถ้าแบ่งกลางคืนออกมาเวลาปฏิทินของเราก็คือเริ่มก่อนบังละหมาดซุบฮ์ประมาณ ประมาณสักครึ่งชั่วโมงเราก็เริ่มรับประทานอาหารซุโฮร์ได้ ให้มันล่าช้านิดนึง เพราะฉะนั้นการที่เราตื่นขึ้นมารับประทานอาหารซุโฮร์นักวิชาการได้สรุปเอาไว้ว่าไงมันมีฮิกมะห์มีวิทยาปัญญาดังต่อไปนี้ หนึ่ง การที่เรารับประทานอาหารซุโฮร์นั้นเป็นเหตุให้เราได้ปฏิบัติตามสุนนะห์ท่านนบี สองเป็นการต่อต้านแนวทางของอะห์ลุลกิตาบ สามเสริมสร้างพลังอิบาดะห์พลังงานในการอิบาดะห์ของเราในเวลากลางวัน สี่เป็นส่วนส่งเสริมให้เรามีความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ห้ามันจะขจัดอารมณ์ซึ่งเกิดจากความหิวซึ่งในช่วงเวลานั้นถ้าหากว่ามีคนสดขอสดกอมาผ่านมาทางหน้าบ้านเราเราจะได้ทำการบริจาคให้แก่เขาด้วย และหกเวลาอาหารอาหารอาหารซุโฮร์เป็นช่วงเวลามุสตะยับดุอาช่วงนี้หนึ่งในสามของคืนแต่ปกติเราก็ไม่ตื่น เดี๋ยวเหนื่อยเราก็ไม่ค่อยตื่นกันอยู่แล้วตื่นซุโบฮ์ได้ทีเดียวบางคนไม่ตื่นซุโบฮ์ด้วยแต่พอรอมฎอนเนี่ยได้ตื่นในอาหารซุโฮร์ได้ตื่นขึ้นมาทานซุโฮร์มาดแม้นว่ามันจะเป็นอินทผลัมหนึ่งเม็ดมาดแม้นว่ามันจะเป็นแก้วน้ำหนึ่งแก้ว และก็ได้ดุอาและเป็นช่วงเวลาที่อัลลอฮ์มุสตะยับดุอาพี่น้องอย่าปล่อยให้ผ่านไป และเจ็ดทำให้เรามีโอกาสได้รำลึกถึงอัลลอฮ์ในช่วงเวลาทานอาหารซุโฮร์ ทานอาหารซุโฮร์ เพราะฉะนั้นการที่เราได้ทานอาหารซุโฮร์ท่านนบีได้กล่าวไว้กับเราว่าไงกอลารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตะซาวฮะรูฟะอินนัสฟะอินนะฟะอินนะฟีซุฟิสซุฮริบารอกะฮ์ จงทานอาหารซุโฮร์เถิดเพราะในอาหารซุโฮร์นั้นมันมีสิริมงคลให้แก่พวกเรา เพราะฉะนั้นไม่ได้หมายความนะครับว่าอาทิตย์ที่แล้วพอเตะบอกว่าให้อ่านคุตบะห์เรื่องอะไรฮิกมัตความหิวอาทิตย์นี้บอกให้กินอีกแล้วงงกันอีกแล้วทีนี้ อาทิตย์ที่แล้วบอกให้รู้จักความหิวอาทิตย์นี้บอกให้กินที่อิ่มเอายังไงของเขาเตะพวกเนี่ย ที่บอกให้หิวฮิกมัตของความหิวที่นำไปกล่าวในช่วงนั้นเพื่อไงจริงๆแล้วความหิวเป็นส่วนหนึ่ง จากการรักษาหัวใจ แต่การกินอาหารซูโฮ เราจึงกินให้อยู่บนพื้นฐานว่าไงให้เรามีเรี่ยวแรงในการทำอิบาดะห์ กินแค่ให้หลังเราตั้งตรงขึ้นมาแล้วสามารถมีเรี่ยวแรงในการอิบาดะห์ต่อเนาะ เป้าหมายของการกินอาหารซูโฮจึงไม่ขัดกับเป้าหมายของการถือศีลอด ไม่ได้ขัดกันเพราะงั้นการทานอาหารซุโฮรเป็นซุนนะห์หนึ่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งหลายๆคนก็ไม่ปลุกลูกๆกินซุโฮรไม่ปลุกลูกหลานขึ้นมาฝึกในการทานอาหารซุโฮรปล่อยปละละเลยกันจนกระทั่งบางคนบอกว่าไงไม่เป็นไรบวชแห้งไปเถอะ ทิ้งซุนนะห์ท่านนบี จริงๆแล้วในการปฏิบัติในเดือนรอมฎอนยังมีซุนนะห์อีกมากมายบางคนบอกว่าไงผมดีใจอย่างหนึ่งนะครับบางคนผมนั่งคุยด้วยแล้วก็บอกว่าไง ผมตั้งใจว่ารอมฎอนปีนี้ จะอ่านกุรอานให้ได้สักหนึ่งจบ ซึ่งรอมฎอนที่ผ่านมาผมอ่านไม่เคยจบ แต่หลังจากที่ฟังคุตบะห์แล้วรู้สึกว่ามันจะต้องพยายามกันหน่อยให้สามารถอ่านคุตบะห์ได้หนึ่งจบอ่านกุรอานได้หนึ่งจบผมรู้สึกดีใจ กับการที่ได้รับคำฟังอย่างนี้ จากการที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงของบุคคลหนึ่งที่เขาบอกว่าไงเขาได้ฟังคุตบะห์ไปแล้วเขาจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเดือนรอมฎอนอัลฮัมดุลิลละห์ ขออัลเลาะห์ทรงหนุนนำให้ท่านนั้นประสบความสำเร็จในเดือนรอมฎอนปีนี้ เพราะงั้น การเปลี่ยนแปลงขอให้เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นซุนนะห์ใดๆของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พยายามขวนขวาย พยายามที่จะ นำมารักษาโดยเฉพาะอย่างยิ่งการรับทานการรับประทานอาหารซุฮร การกินมันเป็นเวลาช่วงเวลาเดียวพี่น้องบางคนบางบ้าน ไม่เคยกินข้าวพร้อมหน้ากัน แต่ในการอาหารทานอาหารซุโฮมันจะเกิดการทานอาหารพร้อมหน้ากัน ได้กินกันพูดคุยกันและก็พร้อมๆกันนั่นคือหนึ่งในบารักัตที่คนในบ้านจะได้รับสำหรับการรับประทานอาหารร่วมกัน ท่านพี่น้องครับหลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าและอาหารซุโฮทานได้ถึงเมื่อใด ในปฏิทินอาจจะมีเวลาที่เขียนว่าอิมซากก่อนบางละหมาดมักบางซุบฮีประมาณสิบนาทีหรือสิบห้านาที แต่ท่านบอกว่าไม่มีปรากฏในหะดีษท่านนบีเลยเรื่องอิมซากไม่มีเลยใช่ครับไม่มีหรอกที่เขาพูดเรื่องอิมซากในหะดีษนบีแต่มีหะดีษต้นหนึ่งที่รายงานท่านอิหม่ามมาลิกท่านอานัสบินมาลิกอันอานัสรอฎิยัลลอฮุอันอานัสบินมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุ อันนบีศ็อลลัลลอฮุอันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วะวะซัยดบินซาบิตตะซะฮะรอตะซะฮะรอฟะลัมมาฟะรอกมินมินซะฮูริฮิมากอมะนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮินบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอิลัสศอลาติฟะศ็อลลากุนนาลิอานัสกัมกานาบัยนะฟะรอกิฮิมามินซุฮูริฮิมาฟะดุคูลิฮิมาฟิศศอลาติกอลากอดรุมายักเราะบากะจอุรจุลุคอมซีนอายะรอวาฮุบุคอรี รายงานจากท่านอานัสรอฎิยัลลอฮุอันฮุว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและเซดบินซาบิตได้รับประทานอาหารดึกเมื่อทั้งสองรับประทานอาหารดึกเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านนบีได้ลุกขึ้นไปละหมาดและพวกเราได้ถามท่านอานัสว่าช่วงเวลาทั้งสองเสร็จจากการรับประทานอาหารดึกและเขาทั้งสองได้เข้าไปละหมาดร่วมกันนั้นนานเท่าใด ท่านอานัสตอบว่าเท่ากับช่วงที่คนคนหนึ่งอ่านกุรอานได้ห้าสิบอายะห์หลังจากที่รับประทานอาหารซุฮรเสร็จ แล้วขึ้นไปละหมาดซุบฮีตามตามหะดีษ แล้วขึ้นไปละหมาดซุบฮีทิ้งระยะเวลาการเท่าไหร่ทิ้งระยะเวลาประมาณอ่านกุรอานสั้นๆอายะห์สั้นๆประมาณห้าสิบอายะห์นักวิชาการจึงได้สรุปให้เราว่าให้เรางดเว้นจากการกินการดื่มประมาณสิบห้านาทีก่อนจะบังละหมาดซุบฮีจากนัยยะของหะดีษต้นนี้ แต่ไม่ได้หมายความว่าห้ามนะครับพี่น้องเขาเรียกว่าเวลาอิมซากคือเวลาที่คุณจะหยุดกินก่อนแต่ถ้าไปถึงบังเลยจนกระทั่งบังอันนี้ก็อนุญาตแต่ถ้าเข้าเวลาบังแล้วควรจะหยุดได้แล้วตามสี่มัซฮับว่าหมดเวลาการกินเมื่อคำว่าอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรถูกประกาศขึ้น คือเข้าเวลา ฟัญัรหมดเวลาการกิน เพราะงั้นถ้าจะรักษาสุนนะนบีตามหะดีษต้นนี้หยุดกินก่อนสิบนาทีหรือสิบห้านาทีในการรับประทานอาหารซุฮรก่อนทำการอาซานละหมาดซุบฮีพี่น้องครับหวังว่าเราจะได้รับการหนุนนำจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการปฏิบัติคุณงามความดี และขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงคุ้มครองเรา จากนับซูต่างๆเพราะชัยฏอนมารร้ายได้ถูกล่ามโซ่เอาไว้แล้ว นะครับแต่ที่เราไม่ยังไม่เลิกที่จะฝ่าฝืนอัลลอฮ์มันต้องบอกว่าไงมันฝังลงไปใน ในเลือดของเราเรียบร้อยแล้วมึง สำหรับชัยฏอนเนี่ยมันตัวมันถูกลากเอาไปฝังแล้วเอาไปเอาไปขังแล้วแต่ กมลสันดานของชัยฏอนหรือนิสัยของชัยฏอนมันฝังลงไปในเลือดของท่านหรือเปล่าท่านถึงทำหาความดีในเดือนรอมฎอนไม่เจอถ้าเป็นอย่างนั้นขอให้ท่านรีบลดละโลภจากการฝ่าฝืนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและแสวงหาคุณงามความดีในเดือนรอมฎอนอักูลกอลิฮาซาฟัสตักฟิรูอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม
اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وقدوتنا ومولانا محمد.
อัลฮัมดุลิลลาฮิลลซีลาตุดริกุฮุลาตุดริกุฮุลอุยูน วะตุวะลาตุมัสซิลฮุซซุนูนวะลายะวะลายัลฮะกุฮูรับไรบันไรบุลมะนูน วะตาฮัตฟีกัยฟียติลอะซมะติฮิลอาริฟูนวะตะฮัยยะรฟีอาฟีอัซลฟีอัสฟีอัซลฟีอัซลียติฮิมุตะฟักกิรูนลายุกอลูไอนะกานวะลากัยฟะกานวะลามะตากานวะลาวะ วะลาไอนะวะลาไอนะยะกูลอะห์มะดุฮูซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะอะตูบุอิลัยฮิวะอัชกุรุฮูวะกัดฟาซะบิชุกริฮิชากิรูนวะอัชฮะดุอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮ์ดะฮูลาชะรีกะละฮ์ละฮุลอาลิมุบิมาบิมาบิมากานะกับลอัยยะกูลวะอัชฮะดุอันนะซัยยิดนะวะนบียนะมุฮัมมัดอับดุฮูวะรอซูลุฮ์นบียุชชะรีฟมิรียุชชะริฟะชะรฟะชะริฟบิฮิลอัมบิยาอิวัลมุรสลูน اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوه فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان وتقبل منا رمضان وأعنا على طاعتك في رمضان وسلمنا لرمضان وسلمه منا متقبلا يا رب العالمين. اللهم ارزقنا في شهر رمضان حسن القيام وطول القيام وطول حسن الصيام وطول القيام وختم القرآن ورضاك يا رحمن يا رحيم يا إله العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى جمعتكم.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد.